สายมูแห่แก้บนท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่แม่นางกวักวัดดอนใหญ่ จังหวัดปทุมธานีหลังสมหวังดังใจก่อนกลับไม่พลาดจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขเด็ด กลับไปลุ้นงวด สิบหก มีนาคม หกแปด เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าที่วัดดอนใหญ่ ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีสายมูจำนวนมากหลั่งไหลเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแก้บนขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่ และแม่นางกวักสมบูรณ์ทรัพย์ค้าขายร่ำรวยกันเป็นจำนวนมาก ด้านนางสาวพิมพ์ฉัตรคงสมบูรณ์ พร้อมด้วยนางสาววรุจิหินอ่อนนำน้ำดื่ม หนึ่งร้อย แพ็คข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัม พร้อมเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บน ท้าวเวสสุวรรณ หลังประสบความสำเร็จในเรื่องที่ขอไว้ นางสาวพิมพ์ฉัตรกล่าวว่าตนเองได้มาขอพรท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า ขอให้กิจการประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ กิจการก็ประสบความสำเร็จแล้วได้ยอดตามเป้าที่หวังไว้ส่วนนางสาววรุจิกล่าวว่า ตนเองมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ เพราะตนเองได้โชคใหญ่ตามที่ขอพรไว้วันนี้ จึงชวนกันมาแก้บนดังกล่าว และได้เลข สี่ร้อยหกสิบ จากธูปเสี่ยงทายกลับไปอีกด้วย ด้านนายถาวรนิงคลี และนางสาววฤมลแย้มสกุลสองสามีภรรยากล่าวว่า ไอ้ไข่ให้โชคตน และแฟนเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ เดินทางมาที่วัดบ่อย แต่จู่ๆเหมือนอะไรดลใจให้เข้าไปหาไอ้ไข่ทั้งที่ไม่เคยเข้าไปหามาก่อนจนกระทั่งได้ขอโชคจากไอ้ไข่ปรากฏว่าได้โชคมากกว่า ห้าแสน บาทดีใจมาก จึงได้นำประทัด หนึ่งหมื่น นัด และไก่ปูนปั้นน้ำแดงขนมนำมาแก้บนไอ้ไข่พร้อมกับนำเลขปลายประทัดที่จุดได้คือเลข สามห้า และ แปดสองสาม นำไปเสี่ยงโชคต่อไป ด้านนายแสนดีนำเครื่องเซ่นไหว้วัดใหญ่ พร้อมด้วยสร้อยมุกมาแก้บนแม่นางกวักหลังสมหวังในเรื่องที่ขอนายแสนดีกล่าวว่า ตนไปสมัครงานบริษัทเอกชนมาแล้วหลายที่แต่ยังไม่ได้งานสักทีตนเอง จึงมาขอพรแม่นางกวักหลังจากนั้นไม่นานตนเองก็สมัครงานได้ดังใจหวังวันนี้ จึงเดินทางมาแก้บนดังกล่าว และได้เลข สามหนึ่งสาม จากธูปเสี่ยงทายกลับไปลุ้นโชคอีกต่อ